นักแสดง เราเกิดมาในโลก <coughs> มาแสดงในบทบาทต่างๆ บทที่เขาเขียนให้เราแสดงคือเจ้ากรรม <coughs> เจ้ากรรมเป็นตัวเขียนให้แสดงไปตามบทบาท กรรมสามประการเป็นตัวเขียนบทชีวิตของแต่ละคน กายกรรมเขียน วจีกรรมขีดเขียน มโนกรรมจดจำ กายกรรมคนเขียน วจีกรรมคนสั่ง มโนกรรมคนจด ผู้กำกับสามประการนี้กำกับโลกไว้ ให้อยู่ใต้อำนาจของเขา แล้วก็แสดงไปตามบทบาทนั้นๆ บทเหล่านี้ทุกคนแสดงไปแล้วก็ไปติด เขาให้แสดง แต่ท่านไปติดว่าจริงๆ ท่านเกิดมาท่านเป็นนักแสดงมาเป็นลูกคน เพราะกรรม เป็นตัวกำหนด มโนกรรมเป็นตัวขีดเขียนให้เจ้ามาเป็น มาติดมาผูกมาพันมายึดมาถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นพระเป็นโยมเป็นคนเป็นสัตว์ วิญญาณที่เข้ามาปฏิสนธิ จะถูกกำหนดโดยกามกับกรรม กามคือกำหนัดยินดีและอินเข้าไปในอารมณ์กำหนัดของมารดาบิดา พอใจร่วมกับเขา ในเวทนาที่เขาเสพกามนี่คือวิญญาณปรากฏ กามเป็นตัวเข้าไป กามตัณหาเป็นตัวเข้าไปยินดีพอใจมีกามฉันทะ ถ้าไม่มีกามฉันทะมันไม่อินเข้าไป มีกามฉันทะคือความพอใจจึงเข้าปฏิสนธิเป็นคนเป็นสัตว์เป็นร่างกายเข้ามาตรงนี้วิญญาณก็เข้าปฏิสนธิ คราวนี้กรรมมันก็แสดงบทบาทของมัน ให้แสดง เป็นเด็กเป็นคนเรียนหนังสือถ้ามีทุนมากไอ้กรรมดีที่มันเคยศึกษาเราเรียนมากมันก็เป็นเด็กฉลาดเป็นเด็กรู้เรื่อง ถ้ากรรมชั่วไว้มากมันก็แสดงให้โง่เขลาเบาปัญญาขาดโอกาสศึกษาเราเรียนไป ต้องเรียนหาอยู่หากินหานอนผสมพันธุ์กลัวตายนี่คือผู้กำกับการแสดงชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเราเห็นแล้วมันมีผู้กำกับให้เล่นอยู่ ผู้กำกับคือสังขารนะ ไอ้สามตัวเป็นสังขารนะ มันปรุงแต่งให้เล่น มันปรุงแต่งให้เล่นในบทบาทต่างๆตอนแรกก็มาปรุงให้เป็นเด็กเสร็จแล้วก็มาปรุงให้เป็นหนุ่มสาวเสร็จแล้วก็มาปรุงให้เป็นคนกลางคนคนเฒ่าคนแก่มาบวชเข้าศาสนามันก็มาปรุงเอาศาสนามาปรุงแต่ง แต่การปรุงแต่งของศาสนาเพื่อจะปรุงเพื่อละปรุง ปรุงเพื่อละปรุงไม่ใช่ปรุงเพื่อให้หนาแต่ของเราปรุงหนาขึ้นหนาขึ้นนะมาศาสนาแล้วก็ปรุงให้หนาขึ้น ศาสนาทุกศาสนา นอกจากศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธจะมาดับการปรุงแต่งปรุงเพื่อดับการปรุง เหมือนเราปรุงอาหารเพื่อมาดับการปรุงหิว มาปรุงให้มันกินเพื่อหายหิว หรือพ้นทุกข์ แล้วก็ปรุงต่อไปอีกปรุงไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะปรุงไปประกอบอาชีพการบุญประกอบหน้าที่นู่นนี่นั่นก็เอาอาหารนี่มาปรุงแต่ง นี่คือผู้กำกับการแสดงให้เราแสดงอาหารมันเป็นเครื่องที่หล่อเลี้ยงให้สัตว์ที่แสดงอยู่ได้ แต่ผู้กำกับเขาจะกำกับต่อไปให้แสดงในบทต่างๆคราวนี้ทุนของแต่ละคนที่ได้มาไม่เท่ากันทุนบุญทุนบาปที่ได้มาสติปัญญาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมนุษย์เกิดมาในโลกนี้จึงมีทุนที่ไม่เท่ากันเพราะนั้นทุนเก่าก็ไม่เท่าทุนใหม่ก็ไม่เท่า ทุนเก่าที่ได้มา ไม่เท่ากัน ทั้งทุนบุญทุนบาปทุนสติทุนปัญญาทุนอายุทุนวรรณะทุนสุขะทุนพละ ทุนอายุมั่นขวัญยืนไม่เท่ากันอายุยืนอายุสั้นไม่เท่ากัน วรรณะผิวพรรณงามดีเลวประณีตไม่เท่ากัน เพราะเจ้ากรรมเป็นตัวกำหนด ขัดเกลาตกแต่ง แล้วปะ บอดหนุกบอดอันนี้คือเขาเป็นผู้กำกับ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ปรุงทางจิต ปรุงทางจิตบางคนกามอย่างหนาบางคนทิฏฐิอย่างหนา บางคนมานะถือตัวอย่างหนา บางคนโทสะอย่างหนาบางคนโลภะอย่างหนา แต่บางคนโลภะอย่างบาง โทสะอย่างบางเหมือนเขาไม่รู้ไม่โกรธคนเลย บางคนทิฏฐิอย่างบางๆไม่ค่อยถืออะไรง่ายๆบางคนมานะถือตัวน้อยๆแต่มี แต่บาง บางคนหนาบางคนบางอันนี้คือจิต ที่เจ้ากรรมเป็นตัวที่สั่งสมไว้ในอดีตไม่เท่ากัน ทุนที่ได้มาไม่เท่ากันคราวนี้ทุนสติปัญญาทุนของเก่าที่สั่งสมธรรมะก็ไม่เท่ากันอีก ปัจจุบันที่ใส่ใจกับหลักธรรมก็ไม่เท่ากัน มีฉันทะในธรรมไม่เท่ากันกามฉันทะ มีเกือบเท่ากัน แต่ว่าธรรมฉันทะไม่เท่ากัน กามฉันทะไม่ต้องสอนก็มีแล้วในทุกคน พอใจในกามพอใจในการดูพอใจในการฟัง <coughs> พอใจในการลิ้มพอใจในการสัมผัสพอใจในการนึกคิด พอใจนี้มันเป็นกามฉันทะมันจะพอใจเกือบพอๆกันเลยทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เท่ากันคือธรรมฉันทะไม่เท่ากัน พอใจในธรรม ในการดูเช่นถ้าดูเป็นธรรมมันก็ดูเห็นในสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นครูหมดเลย ถ้าดูในสิ่งที่เห็นเป็นครูคือดูทุกอย่าง ดูคนทั้งหลายเป็นครูเรา ฟังคนทุกอย่างหลายเป็นพูดเป็นครูเรา เป็นครูเอามาวิเคราะห์มาวิจัยเป็นเหตุเป็นผลหมด อันนี้คือดูอย่างเป็นครูเรียกว่าธรรมฉันทะ ดูเหมือนกันแต่ดูเป็นครู ดูเขาผิดเป็นครูดูเขาถูกเป็นครู ดูคนทำดีเป็นครูดูคนทำไม่ดีเป็นครูดูคนทำกลางเป็นครูคราวนี้การดูแบบนี้ดูแบบได้ปัญญาเรียนรู้กับครูทั้งหกคือตาเป็นครู เอารูปเป็นครู เสียงเป็นครูผู้หนึ่งที่จะมาสอนเรา กลิ่นเป็นครูอย่างหนึ่งหอมเหม็น ดีไม่ดีชอบใจไม่เอามาสอนเรา รสก็เหมือนกันดูแล้วรสนี้ชอบใจไม่ชอบใจมันก็มาสอนเราเป็นครูเราชอบใจไม่ชอบใจก็เดินทางไป สัมผัสเย็นร้อนปวดหลังปวดเอวนี่ก็มาเป็นครูเรา เขามาเป็นครูที่มากำกับการแสดงให้เราได้เรียนรู้ อารมณ์ก็เหมือนกัน อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีเสียอารมณ์ถูกอารมณ์พอใจในอารมณ์เพลิดเพลินในอารมณ์ลุ่มหลงในอารมณ์เป็นเจ้าอารมณ์หวงอารมณ์แบกอารมณ์หลงอารมณ์ก็คือธรรมารมณ์ที่ใจเข้าไปยึด บางคนก็ยึดแล้ววางเร็วบางคนก็ยึดแล้วถือตลอดกาล บางคนยึดโดยไม่รู้ว่ายึด อารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเพื่อจะสอนเรา อารมณ์ทั้งหลายเป็นครูเนี่ย อารมณ์ดีมันก็สอนว่าดีนี่จะอยู่นานไหม คนดี สิ่งที่เราชอบใจว่าดีเนี่ย พอถือแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ดีละเหมือนลูกที่ว่าลูกตาต่อยลูกโยมมนเนี่ย ว่าดี ตอนเป็นเด็กๆมันอ้วนท้วนสมบูรณ์อ้วนแต่พอเริ่มโตขึ้นมันก็มีฤทธิ์ทิ่มแทงเราไม่ดีละ เพราะเราลงทุนรักนี่คือเขาสอนเราว่าเป็นธรรมารมณ์ นั่นคือครู ครูที่จะสอนเราให้เรารู้ว่าถ้ารัก ก็จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากให้คนรักสมปรารถนา อยากได้ตามใจอยากทิฏฐิของเราก็จะเข้าไปกำหนดกฎเกณฑ์มันก็เกิดเป็นเจ้าชีวิตเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ซึ่งผิด ผู้ที่กำหนดก็คือสังขารเขาเอง วจีสังขารกายสังขารจิตสังขารเขาเป็นคนกำหนด แต่เรากำหนดโดยวจีเราให้เขาเป็นอย่างใจเราเพราะไม่เป็นมันก็ทุกข์ อันนี้คือผู้เป็นกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเป็นเจ้าชีวิตมันจึงผิดหน้าที่เราให้แล้วต้องให้อย่าไปเอาถ้าไปเอาปุ๊บเอาแต่ใจตัวเองเพราะไม่ได้อย่างใจก็เป็นทุกข์ นี่คือผู้กำกับการแสดงโดยเป็นเจ้ากรรม เจ้ากรรมนายเวรคือพ่อแม่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคือผัวเมียเจ้ากรรมนายเวรคืออาจารย์กสิทธิ์ถ้าไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรผิด ต้องเป็นเจ้าอะไรเจ้าครูเจ้าบาเจ้าอาจารย์ ถ้าครูบาอาจารย์นี่ให้คำแนะนำให้คำสั่งสอนให้ความรู้ให้คำที่ปรึกษาที่ดี ให้การชี้แนะแต่ไม่เป็นเจ้าชีวิต ไม่เป็นกำหนดกฎเกณฑ์ ให้สติให้ปัญญาแก่เขาและจบ เราไม่ต้องการอะไรกับเขามากให้ความบริสุทธิ์ใจตั้งจิตว่าบริสุทธิ์ ไม่อยากได้กับเขาแต่ อยากให้เขาได้รู้ธรรมแต่ไม่อยากให้เขามาเอาใจเราถ้าอย่างนี้เป็นธรรมเป็นมัชฌิมาทางสายกลาง เห็นดูรู้มอง แล้วก็ลงทุนได้แต่จงลงทุนให้อย่าลงทุนเอา อย่าพูดเอาแต่อารมณ์อย่าพูดเอาแต่ใจอย่าพูดเอาแต่มาตรฐานตัวเอง จงพูดให้เขาถือธรรมเถิดนับถือธรรมเถิด เคารพธรรมเถิดเขาจงเป็นธรรมเถิดเราก็ไม่หวัง จึงไม่ร้อนใจเมื่อเขาไม่ทำตาม ถ้าเป็นธรรมมันเป็นแค่นี้เอง เป็นธรรมก็เป็นกลาง แต่ถ้าไม่เป็นธรรมมันเป็นเจ้าขี้เจ้าการเจ้าชีวิตวุ่นวาย นี่คือเจ้าทิฏฐิเจ้ามานะเจ้าตัณหาเจ้าอุปทาน เจ้าใหญ่นายโต พอไปทับหัวเขาก็เกิดความเครียดเขาเบื่อ แต่ถ้าเราให้ ทำเพื่อให้คัสติเข้าไปต่อยอดติดตาต่ออ๋อนี่คือเจ้าทิฏฐินะที่อาจารย์พูดตะกี้ ทิฏฐิ ต้องเห็นถูกว่าทิฏฐิทั้งสองประการ เห็นชอบผิด เห็นผิดผิด ต้องวางทั้งเห็นชอบและเห็นผิดเสียจึงจะไม่ทุกข์เป็นสายกลาง ถ้าอย่างนี้การดูอย่างนี้เป็นครูเป็นอาจารย์เลยอาจารย์ที่ดี เขาจะไม่ไปเป็นเจ้าชีวิตศิษย์ เขาจะให้เพื่อให้เขาจะไม่ให้เพื่อเอา ให้คำสอนแล้วเขาจะเอาไม่เอาเขาก็มีตาเขามีหูเขาถ้าเขามีปัญญาเขาก็เอาไปที่เขาได้ถ้าเขากะลาเขาคว่ำกะโหลกเขาคว่ำภาชนะเขาคว่ำเขาก็ได้เพียงแค่ติดก้นชามนิดนึง ถ้าเขาหงายแล้วมันรั่ว พอเขาลุกขึ้นมาก็หายหมด ถ้าเขาหงายแล้วเป็นกะลาที่ไม่รั่วเขาเก็บไว้เต็มเขาเอาไปดื่มไปกินไปอาบชำระชะล้างได้เพราะนั้นการเป็น ต้องเป็นทั้งครูด้วยเป็นทั้งอาจารย์ด้วยอยู่ในโลกนี้เป็นได้ทั้งครูและอาจารย์ เป็นครูคือเรียนรู้กับเขา เป็นอาจารย์คือบอกกล่าวเขาแต่ไม่ใช่เป็นเจ้าชีวิตเขาอันนี้คือผู้กำกับธรรม ผู้แสดงธรรม ผู้นำธรรมให้ปรากฏแก่โลก จึงเป็นทูตแห่งธรรมของพระศาสดา ถ้าเราอยู่ในโลกเป็นอย่างนี้ถึงถูก ถ้าอยู่แล้วเราไม่สามารถเป็นครูใครได้เลยก็เป็นครูตัวเอง เราไม่สามารถเป็นลูกศิษย์ใครเลยก็เป็นลูกศิษย์ตัวเอง สอนตัวเองดูตัวเอง เราสอนคนอื่นไม่ได้ก็สอนตัวนี้ เป็นลูกศิษย์ใครไม่ได้ก็เป็นศิษย์ลูกศิษย์ตัวนี้เรียนรู้กับเขา เพราะนั้นเราอยู่ในโลกนี้จงเป็นนักศึกษาที่ดี ใช้สังขารให้ดี สังขารนี้สามารถปรุงให้เป็นธรรมได้ปรุงให้เป็นโลกได้ปรุงให้เป็นกามได้ปรุงให้เป็น ธรรมะได้ ปรุงขึ้นมาเนี่ย ปรุงหาเรื่องเผาตัวเองก็ได้ ปรุงเพื่อให้เกิดความอิ่มหนำแก่ตัวเองก็ได้ ปรุงให้เกิดความสุขก็ได้ปรุงให้เกิดความทุกข์ก็ได้เพราะนั้นปรุงให้เป็นปรุงที่ดีต้องเป็นปรุงครูที่ดีอาจารย์ที่พ่อแม่ที่ดี ปรุงสิ่งที่ดีให้เขา อย่าเอาทิฏฐิ ปากท้องของเราเองเป็นมาตรฐานเราชอบอย่างนี้จะให้เขาอย่างไร ต้องดูเขาว่าเขาชอบอะไรปรุงให้ใกล้เคียงกับลิ้นเขา แล้วไม่ต้องบังคับให้เขากิน ถ้าเขาเห็นคุณค่าเขาจะกินเขาไม่เห็นคุณค่าเขาก็ไม่กิน ต้องเตรียมตัวไว้เลยเขา รับแล้วเขาไปทำก็เป็นบุญของเขาเขาไม่ทำ ก็เป็นกรรมของเขา เขาเข้าใจ ก็เป็นบุญของเขาเขาไม่เข้าใจก็เป็นกรรมของเขาเราต้องยกให้กฎของกรรมกับกฎของกาม เราจะสบาย ถ้าไม่งั้นเราจะเป็นเจ้าชีวิตจะทุกข์มาก อยู่ในโลกอย่างวุ่นวายมากจุกจิกจู้จี้จุ้นจ้านมาก จนไปเพิ่มกวนเหมือนไปกวนน้ำให้มันขุ่นเองและตัวเองก็ขุ่นมัวเศร้าหมองเองอยู่ในโลก ต้องเรียนรู้โลก ทุกคนจึงเป็นนักศึกษาทั้งเป็นครู มาเรียนร่วมกันไม่มีใครเป็นอาจารย์กันพระพุทธเจ้าพระองค์ยังเรียนผิดเรียนถูกจากการที่ไปอยู่อาลาลาดาบสกับอุทกดาบสพระองค์ก็ไปเรียน ผิดเรียนถูกเล่นในเท่านั้นท่านก็ไม่ดูถูกอาจารย์พอดูอาจารย์ท่านมีภูมิของท่านแค่นั้น ท่านก็ละอาจารย์ทั้งสองไปหาทางเอง แปลว่าท่านเคารพอาจารย์เหล่านั้น ท่านเรียนรู้เป็นลูกศิษย์ก็ได้ เมื่อพระองค์รู้แล้วก็มาเป็นอาจารย์คน แล้วพระองค์เรียนรู้อีกเรียนรู้กับลูกศิษย์ที่มาเป็น ลูกศิษย์พระองค์ เราจะพูดให้ลูกศิษย์เข้าใจได้อย่างไรอย่าพูดให้ญาติโยมไปแปลว่าพระองค์ก็ต้องเรียนรู้กับเขาอีก เป็นทั้งศิษย์เป็นทั้งอาจารย์ อันนั้นคือบรมครู บรมครูก็เป็นศิษย์มาก่อน แล้วก็เป็นอาจารย์ที่สมบูรณ์แบบพระองค์เป็นอาจารย์ที่สมบูรณ์แบบ พระองค์อยู่บนบรมครูครูเทวดาทั้งหลาย ครูอย่างพ่อเราอะ พระองค์ไม่ต้องการอะไร ต้องการแต่ให้ลูกศิษย์ไม่มีอะไรในโลกอย่ามีอะไรอาวรณ์ ให้แล้วไม่มีอะไร สอนแล้วก็ไม่ต้องอะไร มีแล้วดีแล้วก็อย่าอะไรในดีอย่าอวดดีอย่าถือดีอย่าแบกดีจงวางดีไว้เป็นบันไดขึ้นไปสู่ที่สูงต่อไป ในที่สุดก็ไปวางดีและไม่ดีนั้นเสีย ทั้งทิฏฐิว่าดีก็ต้องวางไม่ดีก็ต้องวาง ถ้าไม่วางเดี๋ยวเขาก็บีบจมูกให้เราวาง เหมือนถ้าเราไม่วางสมบัติที่เราหามาเดี๋ยวเขาจะบีบจมูกเอาไปก็ไปวาง มีก็ต้องไปวางได้ก็ต้องไปวางขนก็ต้องขนไปวางเหมือนมดง่ามขนก็ขนไปวางทิ้งเหมือนที่คนอีสานเขาขนตอนเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ก็เม็ดมนุษย์ง่ามขนอาหารใส่รถไปให้พ่อแม่แต่ก็ขนขี้ไปทิ้ง แล้วก็ขน กล้วย ขนข้าวเปลือก ขนมะพร้าวจากบ้านนอกขนเข้ามา ขี้ที่สมุทรปราการขี้ที่กรุงเทพขี้ที่ ชลบุรีระยองตราด ฉะเชิงเทราไปขี้ที่นี่ ก็ขนไปขนมาเนี่ยคือขนสังขารเราก็เห็นเขาเป็นอาจารย์แล้วเขาก็สอนเรา ขนไปก็ไปทิ้งขนไปก็ไปทิ้งเห็นมาก็ไปทิ้งดูมาก็ไปทิ้ง ใช้ของในโลกจริงๆเหมือนสิ่งที่เราได้นี่ก็เช่นเดียวกันได้เนี่ย ต้องได้เพื่อจะวางเหมือนได้นะอาจารย์ถือผ้าผืนหนึ่งมันมีได้ ผ้าผืนนี้จะต้องผุพังแล้วได้ทิ้งได้วางได้เช็ดได้ใช้ประโยชน์เสร็จแล้วก็วาง ทิฏฐิก็เช่นเดียวกัน มีเอาไว้เพื่อวาง ความเห็นมีเอาไว้เพื่อวางไม่ใช่มีเอาไว้เพื่อถือ ทิฏฐิถือมั่น ทิฏฐุปาทานถือมั่นว่าตัวตนถูกแล้ว อัตตุปาทานถือมั่นว่าอัตตาตัวฉันถูกแล้ว กามุปาทานฉันได้กามโลภลาภยศสรรเสริญถูกแล้ว ศีลปาทานลูบคลำพิธีรีตองในวัดอาวาสที่ทำวัดสวดมนต์ทั้งแม้นี่คือลูบคลำ ก็ถือไว้ <coughs> ถ้าถือเช่นนี้ ยังถือทิฏฐิถืออุปทาน ศีลอุปทานคือคลำ คลำแล้วก็ไม่ได้ของจริง ต้องวางคลำนั้นๆจึงไม่ต้องลูบคลำ เห็นแล้วสักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้ ทิฏฐิมีสักแต่ว่าที่เอามองส่องเหมือนเอาไฟฉายส่องพ้นทางแล้วพ้นทุกข์แล้วก็วาง ยังไม่พ้นก็ต้องวางเป็นระยะถือเป็นระยะวางเป็นระยะถือเป็นระยะวางเป็นระยะอย่าถือตลอดอย่าวางตลอดถ้ายังไม่ถึงฝั่งถ้าถึงฝั่งแล้วจึงวางตลอด เพราะเราต้องใช้เขาใช้สังขารใช้ปัญญาใช้สติซึ่งเป็นร่างกายบุญกุศลต้องใช้เขา แต่เป็นเสบียงเดินทาง เมื่อยังไม่ถึงที่สุดเราต้องทิฏฐิใช้เขาก่อน แต่ใช้ให้เป็นอย่าให้เป็นภาระ จงใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นพลังเถิด ชาวพุทธเราจงมาเรียนรู้ในโลกนี้ แล้วก็จะเป็นครูเป็นอาจารย์ให้ท่านรู้ได้ตลอดเวลา เป็นอากาลิโกท่านจะมีธรรมที่เห็นรู้ดูมองเป็นอากาลิโกไม่มีกาลเวลาเลย ท่านจะรู้ได้เป็นสันทิฏฐิโกท่านจะรู้เองเลย ท่านเป็นปัจจตังท่านจะรู้ได้เฉพาะตน ธรรมพุทธเจ้าถ้าท่านเป็นเจ้าของเมื่อไหร่ ท่านจะไม่หิวโหย แต่ถ้าไปครอบครองสิ่งอื่นท่านจะหิวโหย ถ้าเป็นเจ้าของธรรม ท่านจะไม่โหยหิว ถ้าเป็นเจ้าของสิ่งอื่นถ้าหิวโหยแล้วต้องเหนื่อยยากในการเก็บสะสมรักษา ขนไปขนมาเหมือนมดง่ามที่มันขนขี้ ไปเข้ารังมันเหมือนขนขี้ไปกินขนขี้ไปอยู่ขนขี้ไปมา ถ้าเราเป็นมดง่ามก็ขนไป ถ้าเราเป็นผู้วาง วางขี้ได้มาเป็นขี้มีอยู่เป็นขี้ ปรุงเมื่อเป็นนี้ทิฏฐิก็เช่นเดียวกันถือไว้ ถ้าถือมันหนัก ก็วาง ไม่มีอะไรหนัก นอกจากทิฏฐิที่ถือ วางได้เมื่อไหร่ เบาเมื่อนั้น หนักเมื่อไหร่ก็ถือเมื่อนั้นถือเมื่อไหร่ก็หนักเมื่อนั้น เท่านี้เอง ให้ชาวพุทธจงนำสิ่งนี้ไปปฏิบัติ พิจารณา พิจารณาอยู่ประจำ ท่านจะเป็นเจ้าของธรรม แล้วท่านจะไม่โหยหาธรรมและไม่โหยหาใครๆเลยดังนี้ยะถาวาริวาหาปุราโปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะ ลัง